นะ โอเคนะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีนะครับ วันนี้วันที่สิบตุลาแล้วนะสถานการณ์น้ำตั้งแต่เราตึงมาในช่วงเดือนเศษเนี่ยนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าณวันนี้นะครับผมกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าปทุมธานีเรารอดพ้นน้ำไม่ท่วมแน่นอนแต่เราก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างดีนะครับต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆท่านนายกนะนายกทั้งหมดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะที่ช่วยกันแล้วก็ขอบคุณทางชลประทานนะครับ ที่ช่วยกันแล้วก็นอกจากนั้นเรายังประสานงานกับนายกอบจทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมนนทบุรีสมุทรปราการแม้แต่ผอ.ระบายน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะนั้น โดยเฉพาะการปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมยอมรับว่าวิตกมาก นะฮะ เราประสานงานแต่เขาจำเป็นเพราะน้ำเหนือเขื่อนเยอะครับลงมาถึง สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิน สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเราเอาไม่อยู่ นะครับเราก็พยายามตึงให้เขาขอความนาเขาระบายอยู่แค่นั้นแต่แล้วนอกจากนั้นยังถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ให้ผันน้ำออกไปทางคลองเจ้าเจ็ดคลองพญาบรรลือนะครับแล้วผมเองก็ประสานงานกับท่านสสสรชัดสุจิตสสของสุพรรณบุรีนะท่านก็ไปดูสถานการณ์น้ำยังพอรับไหวนะพอรับไหวปุ๊บเราก็ให้ผ่านน้ำเข้าคลองเจ้าเจ็ดคลองพญาบรรลือไปสุพรรณนะแล้วก็ออกแม่น้ำท่าจีนไปนะทำให้ตอนนี้การไหลผ่านปริมาณน้ำเนี่ยของเขื่อนเจ้าพระยาค่อยๆลดลงจาก สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยลงมาเหลือ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อย นะวันนี้วันที่สิบตุลาเนี่ยตอนนี้ปล่อยมาที่ สองพันสามร้อย นะครับในขณะเดียวกัน นายกโบลิ่งลูกชายและท่านรองนพพรเนี่ยได้ประสานดาวเทียมนะครับของ อาร์ วี Connect นะติดตามมวลน้ำทางเหนือตลอดที่ลงมาครับแต่ตอนปรากฏว่าตอนนี้มวลน้ำที่ลงมาทั้งหมดเนี่ยเหลืออีกก้อนเดียว นะครับซึ่งมวลน้ำก้อนใหญ่ก้อนนี้ ลงมาเมื่อสองวันที่แล้วกำลังผ่านนครสวรรค์แล้ววันนี้คาดว่ามาถึงปทุมธานีนะเมื่อวานก็ได้ระดม เอาโฟมเอาไม้เทปไฟฟ้าเพื่อป้องกันไฟดูดเอาแจกพี่น้องประชาชน นะครับผมมั่นใจแล้วว่า พร่องน้ำนะฮะตอนนี้เราพร่องน้ำแล้วก็ขอร้องทางเขื่อนพระรามหกไม่ให้ปล่อยน้ำเข้ามาคลองระพีพัฒน์เพราะถ้าปล่อยน้ำเข้าคลองระพีพัฒน์น้ำก็จะมาประดังที่คลองหนึ่งถึงคลองสิบสี่นะครับแล้วก็มาออกคลองรังสิตนะครับซึ่งตอนนี้นายกนครรังสิตนายกโบลี่ก็ระบายน้ำออกเจ้าพระยาเพื่อพร่องน้ำให้คลองรังสิตพอที่จะมีพื้นที่รับน้ำก้อนนี้ลงมานะครับเพราะนั้นมั่นใจว่าถ้าเราผ่านวันที่สิบสามไปได้เนี่ยครับผมเชื่อว่านะปทุมเรารอดนะแต่พี่น้องอย่าประมาทเพราะเราจะเจอทั้งในช่วงนี้